เห็นบอกว่าทุกวันนี้ก็มีหนี้ด้วย หนี้ที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไรคะน้องดาว ไม่เป็นไรค่ะ
อย่าอบ
อ๋อ ไม่เป็นไรร้องได้เลยคือเราเป็นผู้หญิง
ถ้าเวลาหนูร้องไห้หนูพูดไม่รู้เรื่องอะค่ะ หนูก็เลยไม่อยากให้โอเงี้ยค่ะ
แล้วตอนหลังที่เวลาดาวไปงานแล้วไปยังไงครับ
ก็ไปมอไซค์กับแม่ค่ะไกลก็ต้องมอไซค์ไป
ไกลที่สุดเวลานั่งมอเตอร์ไซค์ไปกี่กิโลคะดาว
ก็100 กว่ากิโลค่ะ
นั่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
100 กว่าโล
ก็เชียงใหม่ไปลำพูนบ้างเชียงใหม่ไปลำปางบ้างเงี้ยค่ะมันคือความสุขของแม่มันคือความสุขของเรามันคือความฝันของคนทั้งครอบครัวแล้วก็บางครั้งหลายๆคนอาจจะมองว่าเงินแค่1,000 2,000มันแค่นี้ลงทุนขับรถไกลเสี่ยงอันตรายไปแต่สำหรับหนูอะ
อืม อืม
1,000 2,000อะมันเลี้ยงครอบครัวหนูเลี้ยงท้องหนูอย่างเงี้ยค่ะ ไปได้หลายวันเลยอย่างเงี้ย
ใครมีปืนเถื่อนมาขายฉันได้ไหมคะ พูดจริงนะจ๊ะ จะซื้อไปยิงอกคน เจอหน้าที่ไหน ผู้ชายร้อยเล่ห์ร้อยกล จะยิงให้ ป่น จะแจกเสียคนละปัง คนลวงคนหลอกจำไว้อย่าให้ฉันเห็น จะไม่ละเว้น พูดจริงจะยิงไม่ยั้ง คนเลวใจร้ายปล่อยไว้รกโลกรุงรัง รกหญ้าเสียยัง ดีกว่ารกหน้าคนลวง แค้นใจ จนมือไม้ สั่น ไม่น่า หลอกกัน ทำฉันเจ็บช้ำในสวงมารักเล่นๆหลอกลิ้มได้ชิม สิ่งห่วง พอได้ตักตวงอิ่มน้ำเขาทำเบื่อหน่ายใครมีปืนเถื่อน ฉันขอซื้อต่อเถิดนะ พูดจริงนะจ๊ะ จะยิงทิ้งจริงผู้ชาย จะยอมเป็นเสือ จะยิงให้เนื้อกระจายแขนนักผู้ชายที่หมายทำลาย ใจฉัน